กรณีนักวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับฉายาตู้เย็นนะครับหรือชื่อจริงก็คือเหงียนทีบิเทวียนครับที่ถูกหมายหัว เรื่องของนักกีฬาข้ามเพศนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนประเด็นสำคัญเลยส่งผลให้มีการ มาตรการนะครับตรวจเพศนักกีฬาในการแข่งขัน SEA Games 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอย่างแน่นอนแล้วนะครับ การบังคับตรวจเพศในการแข่งขัน SEA Games 2025 นะครับถือที่เรียกว่า Mandatory gender testing at SEA Games 2025 นี้ นายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของสหพันธ์ซีเกมนะครับก็คือ SEA Games Federation ได้กล่าวไว้โดย มีข้อความสำคัญดังนี้นะครับ 1. ระเบียบการทดสอบขึ้นอยู่กับแต่ละสหพันธ์กีฬาที่รับผิดชอบกีฬานั้นๆนะฮะ 2. สหพันธ์ซีเกมส์เป็นองค์กรอิสระและก็ไม่ได้อยู่ภายใต้สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนะครับหรือ Olympic Council of Asia ข้อ 3 นะครับดังนั้นกฎระเบียบทั้งหมดนะครับจึงเป็นเอกสิทธิ์ของสภาซีเกมเท่านั้น ผมเองก็มีข้อมูลเชิงลึกนะฮะเพิ่มเติมนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมดังนี้ก็คือ 1. ไทยในฐานะเจ้าภาพซีเกมส์ 2025 นี้นะครับเตรียมใช้มาตรการเข้มข้นเลยทางการตรวจพาสปอร์ตอย่างละเอียด แล้วก็การสุ่มตรวจเพศนะครับ Gender Test นี่นะครับเพื่อยืนยันตัวตนของนักกีฬาในแต่ละชนิดกีฬา ข้อ 2 นะครับกรณีของนักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะครับก็คือเหงียนทีบิเทวียน ได้ถูกยกขึ้นมาเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียงกันเลยนะครับในเรื่องของการตรวจเพศนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังจากการที่ FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศนะฮะได้ตัดสิทธิ์นักกีฬาหญิงดาวรุ่งจากทีม U21 เวียดนามนะครับ นั่นก็คือถ้าเราจำไม่ได้ก็คือฟ้าผ่ากันที่อินโดนีเซียนะครับที่มีข่าวว่ามีโครโมโซมเพศชาย ข้อ 3 นะครับนายชัยภักดิ์ยังกล่าวเสริมอีกนะครับว่ามี 3 ประเทศนะที่ได้ร้องขอการตรวจเพศในการแข่งขันซีเกมแล้วและสิ่งนี้นะครับจะถูกนำไปใช้กับทุกชนิดกีฬานักกีฬาไทยก็อาจจะถูก สุ่มตรวจเช่นกันนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการจัดการกับประเด็นนี้นะฮะ ข้อ 4 นะครับแม้ว่า FIVB นะครับของวอลเลย์บอลเนี่ยจะมีการตัดสินใจตัดสิทธิ์นักกีฬาเวียดนามแต่การตรวจเพศนักกีฬาทุกคนนะครับสำหรับประเภทหญิงนั้นไม่ได้บังคับใน FIVB เหมือนกับ World Athletics หรือกีฬานะครับที่มีกฎระเบียบเข้มงวดกว่าในเรื่องนี้นะฮะ จริงๆแล้วในเรื่องของการตรวจเพศนี้นะครับมันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรเลยผมยกเป็นข้อๆดังนี้นะครับข้อ 1 ขึ้นอยู่กับชนิดของกีฬา นายกองศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.นะฮะ กล่าวว่าการตรวจเพศนักกีฬาจะขึ้นอยู่กับชนิดกีฬาแต่ละประเภท ครับแต่ละชนิดแล้วก็กฎระเบียบของสหพันธ์กีฬาที่เกี่ยวข้อง บางชนิดกีฬานะครับอย่างเช่นกีฬาต่อสู้อาจมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่ชัดเจนนะครับซึ่งจำเป็นต้องมีการตรวจเพศ ในขณะที่บางชนิดกีฬาที่ปัจจัยทางด้านสรีรวิทยานะครับไม่ได้เป็นตัวกำหนดสำคัญเลยนะครับการทดสอบนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ข้อ2นะครับในเรื่องของการปฏิเสธการตรวจเพศเนี่ยนะนักกีฬาไม่สามารถปฏิเสธการทดสอบนี้ได้นะหากสหพันธ์กีฬาพิจารณาแล้วว่าจำเป็นต้องมีการตรวจก็ต้องตรวจนะครับ ข้อ3ครับ ในด้านของจริยธรรมและก็วิทยาศาสตร์เนี่ยการตรวจเพศเป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งมานานหลายทศวรรษแล้วนะครับทั้งในด้านของจริยธรรมและก็วิทยาศาสตร์แม้กระทั่ง IOC นะครับก็คือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยแล้วก็สหพันธ์กีฬาหลักๆอย่างเช่น World Athletics นะครับหรือว่ากีฬาเนี่ยได้ปฏิรูปการตรวจเพศหลายครั้งแต่ข้อถกเถียงก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆ ข้อ4นะครับในด้านกรณีศึกษา ในอดีตนะครับยกตัวอย่างใน SEA Games นะครับในปี 2015 นะฮะก็เคยมีกรณีที่ทีมฟิลิปปินส์นะครับร้องขอให้มีการตรวจเพศนัก วอลเลย์บอลหญิงนะครับก็คือชาติอินโดนีเซียที่ชื่อว่า ซานทิติแมงกาแนงซึ่งภายหลังก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าเธอนะคือผู้ชายจริง แต่ผู้จัดการแข่งขันในตอนนั้นนะครับได้ปฏิเสธการตรวจโดยให้เหตุผลเรื่องของเอกสารและก็กฎระเบียบซึ่งกรณีในครั้งนั้นเนี่ยมันแตกต่างจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับที่ไทยมีท่าทีเข้มงวดกว่าครั้งก่อนๆอย่างไรก็ตามนะครับผมขอสรุปดังนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือ กรณีของตู้เย็นนะครับหรือเหงียนถิบิเตวียนเนี่ย แล้วก็กรณีของนักวอลเลย์บอลหญิง U21 เวียดนามเช่นเดียวกันนะฮะที่ถูกตัดสิทธิ์จาก FIVB นั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพซีเกมส์ 2025 ครั้งนี้นะครับต้องหันมาใช้มาตรการที่เข้มงวดขึ้นในการตรวจเพศนักกีฬาเพื่อป้องกันปัญหาการปลอมแปลงตัวตนนะครับและก็รักษาความยุติธรรมในการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกีฬาที่ความแตกต่างทางสรีรวิทยาของเพศนะครับมีผลต่อประสิทธิภาพของการแข่งขันอย่างชัดเจน ก็อย่างเช่นกีฬา Volleyball นะครับหรือกีฬาต่อสู้ต่างๆ การตัดสินใจครั้งนี้นะครับแสดงให้เห็นว่า SEA Games Federation มีอำนาจและก็เอกสิทธิ์ในการกำหนดกฎระเบียบของตนเองโดยไม่จำเป็นต้องยึดตามแนวทางขององค์กรระดับโลกอย่าง IOC หรือ OCA เสมอไปนะครับ ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสาร Volleyball เป็นประจำนะครับ